สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อกาแล็กซี่นี้และโลก สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้าโดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังดูแลเรื่องต่างๆมากมายที่มีอยู่ทั้งบนโลก และทั่วทั้งกาแล็กซี่พร้อมๆกันแน่นอนว่ามีการสะท้อนถึงสิ่ง ที่เกิดขึ้นบนโลกทั่วทั้งกาแล็กซี่และเราทำงานเพื่อช่วยเหลือ ไม่เพียงแต่มนุษย์บนโลกและสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงคนที่คุณคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งในอื่นๆด้วยระบบดาวฤกษ์บนโลกอื่นดวงจันทร์และในสถานีอวกาศปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับกาแล็กซี่นี้คือประวัติศาสตร์ของมันซึ่งเป็นเรื่องที่มีความรุนแรงมีสงครามมากการวิวาทกันมากและเรากำลังมองหาที่จะเผยแพร่ความเห็นอกเห็นใจจนถึงจุดที่ผู้คนมากพอที่จะรู้สึกว่ามันเคลื่อนผ่านร่างกายของพวกเขาเพื่อให้สามารถให้อภัยกันได้ การให้อภัยไม่เพียงเกิดขึ้นได้ด้วยการชดใช้กรรม เท่านั้นการให้อภัยเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการกระทำหรือคำพูดที่ต้องการการให้อภัยเกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนที่จะสามารถให้อภัยได้คุณทุกคนมีความสามารถที่จะทำสิ่งนี้และกำจัดกรรมของบุคคลที่ทำผิดกับคุณและเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นระดับจิตสำนึกทั่วทั้งกาแล็กซี่ก็เพิ่มขึ้นจนถึงระดับที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาขอการอภัยจากคุณเพื่อที่จะให้ได้คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครแก้ไขวิธีชั่วร้ายเพื่อให้อภัยพวกเขาและแน่นอนว่าคุณไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเมื่อคุณเป็นคนหนึ่งที่กระทำการกระทำที่เจ็บปวดหรือพูดคำพูดที่เจ็บปวด คุณสามารถมีความเห็นอกเห็นใจต่อบุคคลที่ทำร้ายคุณ ในตอนนี้คุณสามารถรับรู้ว่าพวกเขาจะทำร้ายคุณจากสถานที่ แห่งความเจ็บปวดภายในตัวพวกเขาเองเท่านั้นคุณสามารถทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์จากข้อสงสัยและตระหนักได้ว่าบางคนไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายด้วยซ้ำพวกเขาแค่พูดซ้ำสิ่งที่คุณเคยได้ยินมาหลายครั้งและบางทีพวกเขาอาจไม่รู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้นเพราะพวกเขาถูกตัดขาดจากอารมณ์ของพวกเขาหากคุณสามารถเห็นชีวิตที่ผู้คนเหล่านั้นเคยทำร้ายคุณคุณก็สามารถรับรู้ได้ว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ภายใต้สถานการณ์ที่พวกเขาเคยดำเนินชีวิตมา ขอย้ำอีกครั้งว่าการทำเช่นนั้นช่วยเหลือทุกชีวิตในกาแล็กซี่นี้และที่อื่นๆมีกระจกอยู่มากมายทั่วทั้งจักรวาลและสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่บนโลกนี้และสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่ทั่วทั้งกาแล็กซี่นี้ก็สะท้อนให้เห็นในส่วนอื่นๆของจักรวาลที่สวยงามแห่งนี้ของเราด้วยดังนั้นจึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมีอยู่ตอนนี้การให้อภัยมีพลังมากกว่าการมีพลังจิตการเทเลพอร์ตการเดินทางข้ามเวลาหรือพลังที่สนุกสนานเจ๋งๆและน่าสนใจอื่นๆที่คุณสามารถจินตนาการขึ้นมาได้ เป็นความจริงที่ว่าบางครั้งผู้คนพูดและกระทำจากจุดที่พวกเขาไม่สอดคล้องกับใครและสิ่งที่พวกเขาเป็นจริงๆจนพวกเขาทำร้ายคุณต่อผู้อื่นและต่อตนเองแต่ความแค้นใจและการเก็บงำความขุ่นเคืองเพียงนำไปสู่บางสิ่งเท่านั้นที่ยังคงความเจ็บปวดอยู่และเมื่อคุณยังคงมีแนวโน้มทำร้ายแบบนั้นคุณจะทำร้ายตัวเองและผู้อื่นในที่สุดดังนั้นโปรดค้นหาการให้อภัยในใจเพื่อที่คุณจะได้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อกาแล็กซี่ของเราที่คุณรู้ว่าคุณต้องการสร้าง เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ